สวัสดีครับผมสวัสดีเพื่อนๆชาว Summoners War ที่น่ารักทุกท่านด้วยนะครับผมตอนนี้ผมเช่นเคยครับในวันนะครับผมวันนี้เราจะมาพูดถึงนะครับผมเกี่ยวกับระบบ rune กันนะครับแล้วก็วิธีการตั้งค่าต่างๆ rune artifact แล้วก็พวกหินเสริมหินลับด้วยนะครับผมของ ID วันนะครับเนื่องจากว่าเมื่อวานลงคลิปไปแล้วมีคอมเมนต์ขอมาก็เลยจะทำให้ในวันนี้นะครับผมโอเคก่อนอื่นจะไปรับชมเนื้อหาขอฝากไว้ด้วยกับสปอนเซอร์ใจดีของเขาเราครับผมใครที่สนใจเติมเกม Summoners War ราคาถูกนี่เลยครับผม PowerPay ลิงก์อยู่ข้างล่างนะครับผมแล้วก็ใครที่สนใจในเรื่องการจ้างฟาร์มนะครับยายใหม่เซิร์ฟฟาร์มลิงก์อยู่ข้างล่างเช่นเดียวกันนะครับที่สำคัญทั้ง2เจ้าอย่าลืมบอกว่ามาจาก wankung ด้วยนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาพูดถึงเกี่ยวกับระบบใหม่ของ rune ก่อนว่าระบบเนี้ยมันช่วยอะไรเข้ามายังไงบ้างนะผมสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาเล่นเกมนี้หรือเพิ่งเลิกเล่นไปนานแล้วก็กลับมาเล่นอาจจะงงกับว่าไอ้ระบบ rune ใหม่เนี่ยมันงงจังว่าพี่วันเนี่ยระบบ rune เนี่ยมันจะมีหน้าไอ้ตรงสี่เหลี่ยมตรงนี้นะครับผมตัวเล็กๆตรงนี้นะครับผม เวลาที่เราไม่ติ๊กเนี่ยมันก็จะเป็นแค่2ฟังก์ชันใช่ป่ะแต่ถ้าเวลาเราติ๊กไปปั๊บเนี่ยมันจะขึ้นรายละเอียดเข้ามาครับผมไอ้ระบบ rune ตรงเนี้ยมันช่วยอะไรยังไงบ้างนะครับผมสมมติยกเคสแล้วกันเราอยากได้เม็ดสักเม็ดหนึ่งที่135เราอยากได้ crit rate สักประมาณ25ขึ้นไปเราไม่อยากหา rune เยอะมากมายเราจะไปใส่แบบ monster damage จัดๆของเรานะผมเราก็สามารถติ๊กตรงนี้ได้นะครับผมแล้วก็ติ๊กคำว่า crit rate นะครับแล้วก็พิมพ์ไปเป็น20นะครับผมจบนะครับผมมันก็จะขึ้นมาให้ทั้งหมดเลยนะครับว่า rune ของเราเนี่ยใน ID ของเราเนี่ยมันจะเรียงให้ว่ามี crit rate อะไรที่เยอะสุดนะครับอย่างช่องที่1เนี่ยเยอะสุดคือ25นะครับมันจะไล่เรียงลงมาตามลำดับนะครับอย่าง ID ของวันเนี่ย crit rate 20 ก็จะมีประมาณนี้เห็นไหมมันก็จะไล่เรียงให้ครับผมเวลาเราทำ rune ประกอบ rune เนี่ยมันก็จะง่ายมากตัวอย่างเช่นถ้าเป็น monster damage ก็จะปรับเน้นไปทาง ATK เปอร์เซ็นต์นะ ATK เปอร์เซ็นต์สัก15เงี้ย ปรับ crit rate 20 ATK 15เงี้ยช่อง3จะไม่มี ATK เนาะเราก็มาติ๊กดูอุ้ยมันมีแค่นี้นี่เองเราจะไปใส่ rune ให้กับตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้นะอะไรเงี้ยมันก็จะสามารถทำ rune ได้ง่ายขึ้นนะครับผมระบบนี้ดีไหมผมบอกเลยว่าระบบนี้ มี100ให้100ผมชอบมากนะครับมันทำให้เรารู้ว่าสมมติว่าเม็ดช่องที่1เนี่ยเราต้องการ20ถ้า20ปั๊บเนี่ย crit rate เราจะเพิ่มขึ้นกลายเป็น85มันจะเป๊ะเลยมันจะ perfect เลยเราสามารถที่จะมาเลือก offer ได้นั่นเองนะครับผมแล้วก็มีการสำรวจ rune ด้วยว่า rune ของเราเนี่ยมันจะโตขึ้นมากน้อยแค่ไหนยังไงบ้างนั่นเองนะครับผมอันนี้คือตัวของฟังก์ชัน rune นะครับอันนี้คือตัวของฟังก์ชัน rune นะครับผมแล้วก็มาพูดถึงเรื่องของการ แชร์นะครับเทคนิคการคัด rune การเก็บ rune ของวันนะครับผมมาดูกันนะครับผม มาหน้าตั้งค่าครับ rune นะครับผมถ้าเป็น1ถึง5ดาวเนี่ยผมขายทิ้งหมดเลยนะ1ถึง5ดาวเนี่ยมันจะขายทิ้งทั้งหมดเลยนะผมแล้วก็6ดาวเนี่ยมันจะขายทิ้งหมดยกเว้นสีม่วงแล้วก็ตำนานนะครับผมทำไมถึงติ๊กต้องเป็นติ๊กสีม่วงแล้วก็ตำนานด้วยนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปฟังก์ชันย่อยของมันด้วยนะ อันนี้คือตั้งแต่1ดาวจนถึง6ดาวผมติ๊กตามนี้นะช่อง2 4 6นะครับ2 4 6เนี่ย ไม่เก็บแฟตเลยครับมีแฟตผมขายทิ้งนะครับผมประมาณนี้เนอะอันนี้หน้าตาแรกนะครับผมหน้าต่างที่2ครับมาดูกันนะครับผมหน้าต่างที่2เนี่ยจะเป็น fill rune damage ทุกคนนะ feeling rune damage ครับทุกคนผมก็มีการเซตค่าไว้ประมาณนึงแล้วนะครับผมซึ่งต้องบอกก่อนการเซตค่าผมนะมีทั้งหมด7หน้าแต่มันสามารถแตกลายไปได้มากกว่า7หน้านั่นเองนะครับผมแต่ว่าของวันเนี่ยเซตไว้อยู่ประมาณ7หน้าด้วยกันนะครับผมซึ่งรายละเอียด detail ต่างๆของแต่ละหน้าเนี่ยมันก็จะแบบ เจาะลึกเฉพาะเคสพอสมควรนะครับผมยกเคสแรกนะครับผมอย่างตัวของ โทสะแล้วก็ดาบนะครับเป็น theme damage พูดง่ายคือเป็น theme damage นะแต่ทีนี้หลายคนก็ถามว่าทำไมไม่เอาพิฆาตไปด้วยเลยนะครับแต่ว่าเดี๋ยวอธิบายว่าทำไมผมถึงไม่เอาพิฆาตไปด้วยนะครับผมอย่าง rune ตัวของดาบเนี่ยกับ rune โทสะเนี่ยมันสามารถที่จะ ใส่ให้กับ monster ที่เป็น damage จาก def หรือ damage จากเลือดได้จริงปะแต่พิฆาตไม่ใช่นะครับพิฆาตเนี่ยมันต้องแรงตามค่า ATK เท่านั้นดังนั้นมันก็เลย fix มากว่าไอ้ rune 2 3 offer เนี่ยมันเป็น offer ที่แยกกันนะครับเป็น offer ที่แยกกันเดี๋ยวเราอธิบายไปทีละหน้าต่างแล้วกันนะครับเดี๋ยวงงกันนะฮะหน้าต่างแรก ผมจะให้น้ำหนักที่ดาบแล้วก็โทสะนะเกรด rune ผมเป็น6ดาวนะครับผมแล้วก็ระดับ rune เนี่ยเราไอ้พวกดาว rune เนี่ยเราเป็น6ดาวนะเกรด rune เนี่ยจะเป็นตัวของฮีโร่นะครับผมแล้วก็ตำนานนะครับก็คือสีม่วงแล้วก็ตัวของสีส้มเลยนั่นเองครับผมส่วนค่าที่ผมตั้งก็จะประมาณนี้ครับทุกคนเห็นไหมผมจะไม่ติ๊กตัวของค่าแฟตนะครับไม่ติ๊ก HP flat เพราะเราไม่ต้องการเราต้องการเพียงแค่ ATK flat Def flat นะครับอันนี้โอเคเราเอามาใส่ได้นะผมแล้วก็ cri rate นะครับผมประมาณนี้ cri rate ผมก็จะตั้งไว้ที่4นะครับผม cri damage ผมตั้งไว้ที่5 Def ผมตั้งไว้ที่6นะครับ ATK ตั้งไว้ที่6 HP ตั้งไว้ที่6แล้วก็ speed ตั้งไว้ที่4เอาง่ายคือเป็นค่าที่จะเรียกว่ากึ่งๆต่ำก็ได้นะครับผมแต่ว่าถ้าเราได้ค่าพวกนี้มามันจะเก็บให้เรานั่นเองครับอย่าคัดโหดมากเดี๋ยวไม่มี rune ใช้นะฮะอันนี้คือ phase แรกนะครับผมของ rune โทสะนะครับแล้วก็ rune ดาบนะครับนี่คือ phase แรกนะต่อมาครับคือ phase ที่2 phase ที่2เนี่ยเป็น phase ที่เรียกได้ว่า around the world ทุกคน phase ที่2เนี่ยเป็น phase around the world มากๆก็คือเป็น phase ที่เราใช้ rune พวกนี้เยอะมากๆนะครับผม rune ที่ผมเก็บก็จะเป็นฉับไวก็คือ rune swift นะครับ swift stun นะครับผม rune ดุเดือดนะครับ rune ปณิธานนะครับผมผนึกกับลายลักษณ์ผมน่าจะผนึกผมเอาออกแล้วเพราะผนึกผมไม่ค่อยได้ใช้ แล้วก็จะเป็นลายลักษณ์นะครับผมประมาณนี้ฉับไวสิ้นท่าปณิธานดุเดือดแล้วก็ลายลักษณ์อันนี้คือเป็น rune ที่ อัตราการใช้งานสูงนะครับอัตราการใช้งานสูงมากกดไปปุ๊บนะครับผมก็ไอ้พวกตัวของค่าแฟตเนี่ยผมจะไม่ได้ติ๊กนะทุกคนเห็นไหมค่าแฟตผมจะไม่ได้ติ๊กเลยนะครับ คือมันมีก็ได้ไม่มีก็ไม่เป็นไรอะไรเงี้ยเป็นนี้ประมาณนั้นนะครับผมซึ่งส่วนตัวผมไม่ค่อยชอบค่าแฟตสักเท่าไหร่เกี่ยวกับเรื่องพวก rune พวกเนี้ยผมชอบเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับผมชอบเป็นเปอร์เซ็นต์ค่าแฟตผมก็เลยไม่ได้ติ๊กมากนะผมอันนี้ผมก็จะติ๊กเป็นทาง cri rate นะครับต้านทานแม่นยำนะครับผมแล้วก็พวกค่าต่างๆจริงๆค่าต่างๆมีความใกล้เคียงกับ phase แรกเลยนะผมแต่ว่าอันนี้เราจะไม่มีในเรื่องของพวกค่าแฟตเข้ามาแซมด้วยแค่นั้นเองนะครับผมประมาณนี้อันนี้คือ phase ที่2นะครับนี่คือ phase ที่2เนอะแล้วก็ phase ที่3ครับ phase ที่3เนี่ยก็จะเป็น rune ที่ เหมือนอัตราการใช้งานจะเริ่มต่ำนะครับจะเริ่มใช้การใช้งานจะต่ำก็จะเป็นตัวของเนเมซิสทำลายแล้วก็แวมไพร์ ใช้งานต่ำแต่ว่ามันมีโอกาสใช้งานแบบพวกคอนเทนต์ซิกวอลกิวอลอย่างเงี้ยจะเป็น rune เฉพาะขึ้นมานะครับผมจะเป็น rune เฉพาะขึ้นมานะอันนี้แต่ติ๊กเป็นตัวของ ฮีโร่แล้วก็ตำนานประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวติ๊กมาแบบนี้ เห็นไหม ค่าอื่นผมก็จะไม่ค่อยเก็บครับพวกแฟตเนี่ยผมจะไม่ค่อยได้เก็บเลยครับผมก็จะโฟกัสที่ค่าพวกนี้เป็นหลักนะครับผมจะเป็นเน้นแบบพวกเปอร์เซ็นต์เป็นหลักนะครับผมประมาณนี้แล้วกันเนอะ ประมาณนี้นะครับแล้วก็ต่อมาครับผมก็คือช่องที่4ช่องที่4เนี่ยจะเป็น rune ถึกผมเรียกว่า rune ถึกนะครับผม สล็อต4สล็อต4จะเป็น rune ถึกครับ rune ถึกในที่นี้คือเน้นแบบแท้งถึกทนนานนะครับผมก็จะเป็นตัวของ rune พิทักษ์นะครับทนทานสมาธิเกาะแล้วก็โต้กลับนะครับแถมพลังงานให้ด้วยนะครับผมลืมติ๊กนะครับน่าจะลืมติ๊กแหละดูทรงเอาพลังงานผมติ๊กแยกโอเค พลังงานโอเคประมาณนี้ทำไมผมถึงเอาพลังงานแยกกันไปนะครับเดี๋ยวบอกด้วยนะครับผม rune พลังงานเนี่ยเป็น rune พิเศษที่ผมแบบมองว่ามันเป็น rune เฉพาะเคสนะครับผมไอ้ rune เนี้ยมันก็ rune พวกนี้จะไม่ค่อยได้ใช้งานสักเท่าไหร่ทุกคนไอ้ rune การ rune ต้านทาน rune สมาธิ rune เกาะ rune โต้กลับเนี่ยจะไม่ค่อยได้ใช้ครับใช้งานน้อยมากๆดังนั้นเนี่ยเวลาที่ผมจะเก็บค่าพวกนี้มันจะค่ามันจะสูงหน่อยเห็นไหมอย่างพวกเป็น HP อย่างเงี้ย def ผมจะไม่ติ๊กเปอร์เซ็นต์เลยนะผมจะไม่ติ๊ก ATK สักเท่าไหร่ครับจะเน้นหนักไปแบบเน้นไปทาง รับจ๋าๆเลยจะไม่เน้นไปทาง damage มากครับ ก็คือมันเป็นตัวธีมรับเลยอย่างเงี้ยก็จะเน้นไปทางแบบ HP Flat Def Flat นะครับผม crit rate ประมาณนึงต้านทานแม่นยำอะไรพวกเนี้ยก็จะเป็นค่าปกตินะผมก็จะเป็น standard ค่าปกตินะแล้วก็ต่อมาครับช่องที่ 5 ก็คือ rune เลือดนะครับ rune เลือดเนี่ยทำไมผมถึงมองว่าเป็น rune เฉพาะเคสนะครับผมเพราะว่า rune เลือดเนี่ยผมไม่เอา damage เลยทุกคนเห็นไหมมันไม่มี ATK เปอร์เซ็นต์ไม่มี crit rate ไม่มี crit dam ผมไม่เอาเลยครับผมเซตค่าเป็นตัวของเซตค่าเป็นธีมรับเลยนะครับผมประมาณนั้นแล้วกันเนอะนี่ประมาณนี้ครับเห็นไหมมันจะเน้นความถึกทนนานนะครับผมแล้วก็ค่าเลือดนี่300นะครับผมอันนี้เป็น rune เฉพาะเคสขึ้นมานะโอเคแล้วก็ต่อมาครับพิฆาตนะครับผมที่พิฆาตเนี่ยผมพูดไปข้างต้นว่าไอ้ rune พิฆาตเนี่ยคือมันเป็น rune ที่เราต้องใส่ให้กับ monster ATK เท่านั้นนะครับมันไม่เหมือนกับโทสะกับดาบที่สามารถใส่ให้กับอะไรก็ได้นะหนุ่มอะไรเงี้ยมันใส่ให้กับ monster ATK เท่านั้นดังนั้นเนี่ย rune มันก็เลยเป็นแบบนี้ครับเห็นไหม ช่องอย่างช่องเป็นแฟตเนี่ยก็จะเป็น ATK crit rate อย่างเงี้ยเป็นต้นนะถ้าเป็นตัวของไม่เป็นแฟตเนี่ยก็เป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยเห็นไหมก็จะเป็นแบบนี้ครับเห็นไหมมันจะเป็นค่า damage pure ๆเลยนะผมก็จะคัดแยกขึ้นมานะครับผมประมาณนั้นแล้วก็ช่องที่ 7 ช่องที่ 7เนี่ยจะเป็น rune ที่เป็น rune เหมือนเป็น rune ที่เราฟาร์มไอ้พวกไอ้บอสขายาวครับผมมันก็จะเป็นตัวต่อสู้ rune ฮึดนะครับผมเพิ่มพูนนะครับผมแม่นยำอดทนแล้วก็ผนึกนะครับผมประมาณนี้ซึ่งไอ้ rune เนี้ยผมก็จะติ๊กค่าเป็นเปอร์เซ็นต์ซะมากกว่าครับพวกแฟตผมจะไม่ค่อยเก็บนะครับพวกแฟตจะไม่ค่อยเอาเลยนะผมประมาณนี้นะฮะ เป็น rune ที่ใช้งานน้อยนะครับเป็น rune ที่ใช้งานน้อยอ่ะทวนกันอีกรอบนึงครับอันนี้โทสะดาบเนอร์นี่ไปไวนิดนึงนะไปไวนิดนึงนะแล้วก็อันนี้จะเป็นตัวของ ฉับไวสิ้นท่าดูเดือดปณิธานแล้วก็ไร้รักนะครับผมประมาณนี้นี่ ช่องที่3ครับช่องที่3ก็จะเป็นแวมไพร์ทำลายแล้วก็เนเมซิสครับก็จะประมาณนี้ครับ แล้วก็ช่องที่4ครับผมก็จะเป็นตัวของ rune การ์ด rune สมาธิ rune ทนทาน rune เกาะและ rune โต้ครับประมาณนี้เห็นไหม แล้วก็ช่องที่ 5 ครับจะเป็นช่องที่ rune เลือดนะครับ rune เลือดโดยตรงเลยนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ช่องที่ 6 ครับเป็น rune พิฆาตโดยตรงครับประมาณนี้ แล้วก็ช่องที่ 7 ครับช่องที่ 7 ก็จะประมาณว่าเป็น rune แบบพวกบอสขายาวครับบอสขายาวบอสที่ไอ rune นี้จะไม่ค่อยได้ใช้แต่ว่าถ้าแบบมัน status สูงแล้วก็อาจจะได้ใช้ในอนาคตนะครับอันนี้เป็น phase ของการคัด rune นะครับอันนี้คือ rune นะอันนี้คือ rune แล้วเราบันทึกไปนะครับผม เราบันทึกไปหนุ่มๆนะครับผมต่อมาจะเป็นตัวของ phase artifact กันบ้างครับ artifact เนี่ยมี 2 หน้าอันนี้ไม่ยากมาก artifact เนี่ยผมจะแบ่งเป็นตัวของธาตุแล้วก็เป็นตัวของประเภท ช่องที่1อ่ะจะเป็นตัวของธาตุนะครับผมช่องที่ 1 ผมจะเป็นธาตุนะครับผมช่องที่1เป็นธาตุนะครับแล้วก็เป็นตัวฮีโร่แล้วก็ตำนานนะครับผมเก็บทั้งหมดเลยนะครับติ๊กตามนี้เลยนะครับผม อย่างตัวของ damage ธาตุนะครับผมก็ damage ธาตุกันธาตุเนี่ยผมจะยืน keyword อยู่ที่ 15% นะครับทุกคน damage ธาตุกันธาตุผมจะยืน keyword อยู่ที่ 15% นะครับ damage จากระเบิดเนี่ยผมยืน keyword อยู่ที่ 10%นะครับผม crit damage ที่เวลาที่มันตีติด crit ลดลงเนี่ย 10%นะครับผม rune เลือดผมจะไม่เอาเลยนะไอพวกเอฟเฟกต์ ATK เอฟเฟกต์ Def พวกนี้ผมจะไม่ค่อยเก็บครับทุกคนอันนี้เรื่องจริงบอกก่อนว่าจะไม่ค่อยเก็บ ก็จะมีบ้างแต่ว่าไม่เยอะนะครับเพราะว่ามันได้ใช้งานน้อยมากๆ มันไม่ค่อยคุ้มกับช่องที่เราเสียไปนะครับผมก็จะเป็นแบบนี้มากกว่านะครับผม Additional by ตามค่าเลือดตาม ATK ตาม Def ตาม Speed เลือดศัตรูดีขึ้นนะครับเลือดศัตรูแย่ลงแล้วก็crit damage นะครับผมเป้าเดี่ยวใน turn ตัวเองนะครับผมแล้วก็การโจมตีประสานบวกเคาน์เตอร์ครับประมาณนี้นะครับ อันนี้สล็อตแรกนะครับผมสล็อต2ครับจะเป็นตัวของประเภทนะสล็อต2ผมจะเก็บเป็นตัวของประเภทนะครับประมาณนี้นะครับ สล็อต2เป็นตัวของประเภทครับก็จะเป็นพวก crit damage skill 1 skill 2 skill 3นะครับเกี่ยวกับพวกแบบskill เนี่ยผมจะเก็บเป็นทีละ 15%นะครับผมความเสียหาย crit ติ critical ครั้งแรกเนี่ย 10%นะครับผมประมาณนี้ เห็นไหม จะยืน keyword ที่ 15 เปอร์นะครับผมไอเอฟเฟกต์ ATK เอฟเฟกต์ Def เอฟเฟกต์ Speed ผมจะไม่ค่อยเก็บครับอันนี้เรื่องจริงนะครับแล้วก็ crit damage นะครับจากระเบิดระเบิดเนี่ยแรงขึ้นนะครับผมแล้วก็ได้รับ damage เบาลงนะครับผม 10%นะครับเนี่ยเหมือนเดิมครับคล้ายๆกันคล้ายๆกัน ไม่มีอะไรยุ่งยากมากเห็นไหมประมาณนี้นะครับ เหมือนเดิมเลยครับเพียงแค่เปลี่ยนแค่ตัวของ skill 1แล้วก็ธาตุแค่นั้นเองครับจบนะฮะต่อมาครับอัญมณีครับอัญมณีเนี่ยผมก็เนี่ยไอผมจะขายพวกแฟตทิ้งครับผมแฟตเนี่ยผมจะเก็บแค่ตัวของ Legend Rejoice เท่านั้นนะครับผม Legend Rejoice เท่านั้นนะครับผมอ่ะอันนี้อาจจะดูเยอะหน่อยนะครับผมอันนี้จะอยู่เยอะหน่อยนะครับผมหน้าสล็อตแรกนะครับผมจะเก็บเป็นพวกเปอร์เซ็นต์นะครับผมอันนี้เดี๋ยวให้ดูก่อนนะครับผมอันนี้จะเป็นทั้งหินลับแล้วก็ตัวของอัญมณีด้วยนะครับผม rune ที่เก็บก็จะเป็น rune ฉับไวสิ้นท่าดูเดือดปณิธานนะครับผมแล้วก็ติ๊กลายลักษณ์ด้วยนะผมประมาณนี้นะครับผมอันนี้คือ rune ที่วันเก็บนะครับผม หินพวกหินกับอัญมณีนะที่วันเก็บนะครับผมก็จะมี speed นะครับผมตัวของ HP เปอร์เซ็นต์นะครับผมแล้วก็ crit damage นะครับผมต้านทาน def นะครับแม่นยำไอ้พวกแฟตเนี่ยผมจะไม่เก็บครับไอ้พวกแฟตเนี่ยวันจะไม่เก็บเลยทำไมถึงไม่เก็บแฟตคือต้องบอกก่อนว่าด้วยความที่มันเป็นแฟตปั๊บอย่างเงี้ยเราจะคัดแค่ตัวของสี ส้มขึ้นไปนะครับสีส้มขึ้นไปเวลาที่เราเจอสีส้มอ่ะผมจะติ๊กดูอยู่แล้วครับผมอันนี้ผมก็เลยถ้าสีส้มอ่ะเราคัดมือเองได้แต่ว่าอันนี้ด้วยความที่เราเก็บทั้งฮีโร่แล้วก็ตำนานถ้าเราเก็บสีม่วงด้วยมันจะเปลืองช่องเกินไปนะครับผมก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยเอาแฟดออกดีกว่าแล้วเอาเป็นเปอร์เซ็นต์มันจะง่ายกว่าในการเก็บนะครับผมแล้วก็ต่อมาครับผมสล็อตที่2ครับอันนี้จะเป็นทั้งหมดนะครับผมทั้งหมดตำนานในที่นี้คือเอาง่ายคือ keyword เลยถ้าเป็นตำนานเราเก็บนะครับไม่ว่าจะเป็นอัญมณีแล้วก็หินลับมันจะครอบกันพอดีคือแบบถ้าเป็นตำนานมาผมเก็บหมดนะครับแค่นั้นจบนะ easy ป่ะ easy ป่ะแล้วก็เก็บหลักอย่างละ10นะครับผมอันนี้จะเก็บอย่างละ50นะอันนี้จะเก็บอย่างละ10นะครับผมช่องที่2จะเก็บอย่างละ10เพราะว่าผมมองว่าอย่างละ10ก็ไม่แย่นะผมอันนี้จะเป็นโหมดของ Flash นะครับผมเห็นไหม มันจะมี2โหมดด้วยกันถ้าเก็บทั้งหมดนะมันจะมี2โหมดก็คือเป็นแฟลชแล้วก็จะเป็นตัวของเปอร์เซ็นต์อย่างเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยผมจะเก็บทั้งหมดเหมือนกันครับเห็นไหม อย่างเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยผมจะเก็บเกือบทั้งหมดนะครับยกเว้น rune ที่ผมติ๊กไปช่องแรกที่มันได้ใช้เยอะๆก็จะประมาณนี้เห็นปะ อันลายลักษณ์ก็ออกแล้วประมาณนี้นะครับผม ทำไมผมถึงเลือกที่จะเก็บแบบนี้นะครับผมเพราะว่าอันนี้เป็นตัวอัญมณีนะเพื่อนๆอันนี้อัญมณีแล้วก็หินลับจริงปะแต่อันนี้จะเป็นตัวของแค่อัญมณีอย่างเดียวครับอัญมณีอย่างเดียวนะอัญมณีอย่างเดียวครับผมประมาณนี้เราก็เก็บอย่างละ10นะครับอันนี้จะเป็นเปอร์เซ็นต์อันนี้จะเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับผมส่วนอันนี้จะเป็นตัวของหินลับนะครับอันนี้อัญมณีอันนี้จะเป็นหินลับครับเห็นไหม ทั้งสองอย่างเนี่ยจะเป็นคล้ายๆกันนะ แต่ว่าผมแยกมาเพราะให้มันจำง่ายนะผมอย่างตัวของอัญมณีผมเก็บแค่10แต่ถ้าเป็นหินลับผมเก็บ20เพราะว่าหินลับมันใช้งานเยอะนะครับมันไม่เหมือนอัญมณีเนอร์นะครับผมประมาณนี้แล้วก็อันนี้จะเป็นค่าแฟตนะครับอันนี้จะเป็นค่าแฟตเห็นไหมจะมีพวกค่าแฟตแล้วก็แบบพวกบางอย่างที่เข้ามาเห็นไหมแซมด้วย ประมาณนี้ อันนี้จะเป็นเซตแรกที่วันใช้นะผมประมาณนี้ก็ฉับไวสิ้นท่าดูเดือดปณิธานแล้วก็ลายลักษณ์ครับประมาณนี้นะครับแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นอัญมณีครับนี่เห็นไหมเหมือนเดิมครับ อันนี้จะเป็นพวกเปอร์เซ็นต์อันนี้จะเป็นพวกแฟตอันนี้จะเป็นช่องของ crit rate crit dam นะครับผมแล้วก็อันนี้จะเป็นพวกเป็นพวกแฟตนะครับประมาณนี้หลายคนก็แบบเฮ้ยทำไมให้มันงงไปเลยทำไมไม่เก็บไปทีเดียวครับผมคือมันไม่เหมือนกันครับทุกคนอย่างอันเนี้ยสมมติว่าตำแหน่งของฮีโร่ก็คือสีม่วงอ่ะสีม่วง crit damage ต้านทานแม่นยำแล้วก็ crit rate มันได้ใช้นะเว้ยแต่ว่าในทางกลับกันถ้าเป็นตัวของบางอย่างอย่างพวกแฟตเนี่ยสีม่วงมันจะไม่ได้ใช้ครับผมก็เลยต้องหยิบแยกขึ้นมานะครับผมดังนั้นเนี่ยหน้าสล็อตเนี่ยผมจะมีทั้งหมด6หน้าด้วยกันนะครับผมมันดูเหมือนจะยุ่งยากนะแต่จริงๆมันละเอียดมากทุกคนมันละเอียดมากอย่างถ้าพูดกันเป็น pattern เลย pattern เนี้ยเป็นตัวของ อัญมณีใช่ไหมอัญมณีผมจะเก็บแค่ตัวของ regen เท่านั้นนะครับผมก็จะเป็นพวกแฟตนะฮะแล้วก็จริงๆมันจะเก็บจากช่องที่2แล้วแหละมันจะเก็บจากช่องที่2ช่องที่3แล้วแหละแต่ว่าผมมองว่าเอ้ยมันไม่ละเอียดมากพอผมก็เลย fix มาเป็นแบบย่อยขึ้นมาอีกว่าเอ้ยถ้าเป็น rune เนี้ยเราโฟกัสตรงนี้ตรงนี้เลยนะให้มันแบบแน่นๆไปเลยอย่างเงี้ยแต่จริงๆก็ต้องบอกก่อนว่าไอ้6หน้าเนี้ยถ้าใครที่ทำตามได้เนี่ยเก็บ rune สบายมากเลยนะจริง เก็บ rune เก็บหินน่ะสบายสบายมากอะทุกคนจริงเดี๋ยวผมให้ดู rune กับหินผมนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับผม ช่วงนี้อยู่โปรเจกต์ฟิลมอนเตอร์จะอ้วกแล้วเมื่อคืน stream เกือบอ้วกอะทุกคนคิดสภาพดูดิโคตรหลอนนะฮะเดี๋ยวให้ดูนะครับผมตัวของ หินอัญมณีนะผมปึ๊บเดี๋ยวติ๊กให้ดู ปึ๊บ อันนี้ผมจะขายสีฟ้านะครับผมเฮ้ยแป๊บนึงนะ มันทำไมเยอะจัง อ๋อ อ๋อ ค่าบางค่าผมไม่เก็บใช้ถูกต้องแล้วนี่เห็นไหมสีฟ้าบางทีผมฟาร์มมาผมลืมนะครับผม ประมาณนี้ ชึบ วิธีการตั้งค่าหน้านี้ก็เหมือนกับค่าหน้าเมื่อกี้แหละครับผมปึ๊บเลือกทั้งหมดเนี่ยเหมือนกันครับ perfect เหมือนกันครับทุกอย่างเหมือนกันครับ ใช้ control เดียวกันครับพอเราคัดเสร็จปั๊บเนี่ยเราสามารถเจาะได้เลยครับว่าเราจะดูเม็ดไหนครับผมตัวอย่างเช่นผมอยากดู speed ผมอยากดู speed ปั๊บมันจะมี speed มาเลยครับผมเห็นไหม speed ผมก็จะแบบอลังการประมาณนี้ แล้วก็ rune ที่ มันเยอะกว่าเกณฑ์มันเยอะกว่ามาตรฐานตัวอย่างเช่นตัวของ speed เนี่ยเราตั้งใจว่าเราจะเก็บเพียงแค่ประมาณสัก 15-20 หรือไม่ก็ 10 อย่างเงี้ยเราก็มาดูว่าเอ้ยเราแบบมันเยอะแล้วนะแต่ว่าเรายังไม่ได้อัปเกรดเลยแสดงว่าเรายังไม่ได้มาดู rune อันนี้หรือเปล่าเงี้ยมันจะทำให้ ID ของเราดูง่ายขึ้นนะครับผมตัวอย่างเช่นอันเนี้ยมันมี 13 เราก็เสริมไปให้มันเต็มๆครับผมอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับผม เสริมไปให้มันลั่นๆเต็มๆอย่างเงี้ยเห็นไหมอันนี้เสริมไม่ได้นะครับเดี๋ยว speed เพี้ยน <laughs> เสริมทีเนี่ยวุ่นวายนะครับ speed บางทีผมวางล็อกไปแล้วไงนี่มันเราก็จะมาดูว่าเอ้ยอันไหนที่เรายังไม่ได้เสริมบ้างนะบางอย่างที่แบบไม่ได้เสริมแสดงว่า rune นี้อาจจะไม่ค่อยได้ใช้แล้วก็อาจจะขายทิ้งครับประมาณนี้ นี่ขายทิ้งไปเลยนะครับผมเพราะว่าเราเสริมหมดแล้วนะครับเราเสริมหมดแล้วเต็มหมดแล้วทุกอย่างคือสุดแล้วนะครับผมตัวอย่างเช่นอย่าง Extra Turn เนี่ยมันมีเยอะมากเราก็อาจจะเสริมให้มันแน่นๆไปว่าเอ้ย rune เม็ดไหนที่เราใช้นะครับตัวไหนที่เราใช้เยอะๆอย่างเงี้ยเราก็สามารถที่จะเสริมให้มันแน่นๆได้อย่างตัวของคิมาร่าอุ้ยคิมาร่าเราใช้เยอะนะเราก็อาจจะเสริมให้มันแบบแน่นๆไปเลยนะผมประมาณนี้นะครับผม ค่อยมานั่งไล่ดูว่าเอ้ย rune ตัวไหนที่เราแบบได้ใช้เยอะๆนะครับผมได้ใช้อย่างอีฟิตอย่างเงี้ยเฮ้ยอีฟิตเนี่ยยังเสริมไม่สุดเลยก็เสริมไปอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับผมแบบเนี้ยเห็นไหม เราค่อยๆไล่เสริมครับมันทำให้เวลาเราเสริม rune เราทำ rune เนี่ยมันดูง่ายขึ้นเยอะนะครับมันดูง่ายขึ้นเยอะมากๆนะผมจริง มันดูง่ายเยอะขึ้นเยอะนะครับผมอย่างไอ้พวกช่อง6เนี่ยอันไหนที่เป็น speed แจ่มๆนะอันนี้ speed 20ยังไม่ได้เสริมเลยปึ๊บเสริมให้แน่นดีกว่าเงี้ยค่อยๆมาไล่ดูครับผมวิธีการเช็ด rune มันจะง่ายขึ้นเยอะนะครับผมอย่างเงี้ย แนะนำให้ดูช่อง6 2 4 6ก่อนนะครับผมเพราะว่ามันเป็นช่องที่ได้ใช้เยอะนะครับผมอย่างเงี้ย โอ้โห rune สวยนะแต่ว่าแบบเราไม่ค่อยเสริมสุดเลยค่ามันก็ไม่สุดอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับผม ฟาร์มมาเยอะๆอย่างเงี้ยเราก็ต้องแบบเอามาใช้บ้างนะผมถ้าฟาร์มมาไม่ได้ใช้ก็คือจบนะ ประมาณนี้แล้วก็อย่างชิวอย่างเงี้ย ชิวมาดูซิอุ้ยชิวเนี่ยเหลือแค่ไม่กี่เม็ดทำไมเราไม่เสริมนะผมก็มาไล่ดูอุ้ย rune เม็ดเนี้ย speed 18โอเคอาจจะได้ใช้ในอนาคตก็ได้นะเสริมไปก่อนนะครับผม เสริมไป โอเค4สวยแล้วนะครับผมแล้วก็มาดู อันนี้ยังไม่ค่อยสวยเลยนี่อันนี้ 18 ในอนาคตเผื่อได้ใช้นะโอเคเสริมไปเพราะว่าเป็น monster ธีม def ด้วยนะผมธีม def ด้วยรีตัวของ ATK เนี่ยใส่เป็น HP เปอร์เซ็นต์ก็คือสวยแล้วนะครับผมอ่ะเราก็มานั่งไล่ดูแบบนี้ไปเรื่อยๆนะผมจริงนี่เห็นไหม อย่างพวกนี้ rune มันไม่ค่อยสวยผมก็เลยไม่ได้เสริมกันครับเห็นไหม มานั่งได้ดูเอ้ยอันนี้ยังไม่ค่อยสวยผมมันต้อง 16 ขึ้น 16 17 ขึ้นมันถึงเสริมได้นะผมไม่งั้นมันไม่ค่อยสุดนะครับผมอ่ะสมมติว่าเอ้ย rune นี้เราเสริมครบแล้วว่าแต่ว่าแบบมันเหลือแสดงว่าเราไม่จำเป็นแล้วขายทิ้งไปจบ วิธีการ manage rune อ่ะหรือ manage ของตัวหินเสริมหินลับเนี่ยมันจะทำง่ายมากๆนะครับทุกคนถ้าเราเก็บ rune เป็นทำอะไรต่างๆเป็นนะครับผมเก็บ rune ง่ายมากๆ อันนี้การันตีเลย wankung นะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้มาตอบคำถามให้แล้วนะครับผมใครที่ชื่นชอบฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับผมถ้างงตรงไหนพิมพ์มาบอกได้นะครับผมเดี๋ยวตอบให้นะครับ